เจเป็นไงบ้างเจวันนี้ top form ไหม
ร้อน
top form ไหมวันนี้เจ
เดี๋ยวเราจะฟอร์มเลยเจองูพี่เจองู แม่งที่เข้าวงเจองู นอกวงแต่มันจะมาตักงู
จังหวะเมื่อกี้รอจังหวะสองไงโชคกับตั้มเขาแนวหน้านะพี่จังหวะสองอยู่
ถ้าสกรีนมันหลุดขอบอ่ะ หาแล้วแหละโทรศัพท์ถ้าสกรีนหลุดขอบ
โคอีเกอร์
เยอะมันหลุดเลย
ดอนโคอีเกอร์ ดอนพระจันทร์
โชคใส่ฟิล์มหนาหรือฟิล์มบาง
ดอนพระจันทร์
มาพี่แต่มันไม่ใช่ของจริงอะ
ของพี่มันหนาโคตรหนาเลย
มันก็เลยเป็นทัชสกรีนแล้วมัน ยังไง
หนาแต่ว่ามันไม่พอดีขอบนะมันเล็กกว่าขอบ เล็กกว่าขอบนิดนึง
มีอะไรเหลือไหม
มีแต่บูซี่
ชิโลชิโล
คลิปตรงคลิปตรง คลิปตรงนะครับคลิปตรง
I got supplies.
อ๋อเขาลงครับเขาลงแล้วเขาลงแล้วครับ ลงแล้วเขาลงแล้ว
อะไร เก็บเสียงไปไหนวะ
ไม่ได้ยูซี่ยูซี่เนี่ย
กูซี่สองบอกพี่เอ้ย กูซี่สองก็บอก
AK ไหมครับ AK ไหม
ของผมได้
มี AK นะ AK AK
I got supplies.
ได้ออโต้ไม่ได้
เฮ้ย ปอกเก็บเสียง ใครเอาห้องปอกเก็บเสียง SR สองปอกเลย
เอาครับเอาผมมี SR อยู่ เอาอันนึงครับเดี๋ยวผมพาไป
เดี๋ยว เป๋าสองมันจะหมดนี่เนี่ย อืม
ไม่ drop ปืนให้เลยอะ
เปลี่ยนปืนอีกสักรอบ
เอารถไปไหนวะวันนี้ไม่มีรถว่ะ ไปเอาเพื่อนกันแล้ววันนี้ รถกู
มีใครเอาปืนนี่ไหมครับ MP5K
I got supplies.
เฮ้ย
ไพสันพี่
ไม่เอาเลย
เอาผมเอา
สด
อ๋ออ๋อปืน
โดยสดกว่า1 ล้านให้ต้นเงินเลย
อ๋อ
MP5K ครับ นี่กระบอก MP5K
I got supplies.
ปืนชื่อแปลกไม่กล้าเลยเนี่ย
ยิงดีกว่าอูซี่นะ
สี่ แต่แบบไม่ชอบการถือ ปืนไม่สวยปะ
หรือจะเอานี่ครับ UMP
I got supplies.
ว้าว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 
เอาจริงๆนะเนี่ยมีแต่ UMP กับ ปืนอะไรผมไม่รู้
โอ้คูณ2มาแล้ว หรือถ้าได้ M16A4 เอามาเปลี่ยนกับ G36C กับพี่ก็ได้ พี่มี G36C 2กระบอก ถ้ามี M16A4 นะ
ไม่เป็นไรพี่
โอเค
ผมได้คา พี่ให้คาสองกระบอกเลย
โอเคครับโอเคครับโอเค
ตั้มบอกเก็บเสียงตั้ม
เอาไหม โอเคครับเดี๋ยว
ไม่เอา
I got supplies.
เก็บเสือให้หน่อย
พี่เก็บไว้ให้เจอันหนึ่ง
เก็บเสือ
พี่เก็บไว้ให้เจอันหนึ่งเป่าเต็มแล้วครับ
โอเคครับเราวิ่งไปครับผม
เฮ้ยมีทีมเข้ามาปะ กระเป๋าพี่จะเต็มแล้วเจ
I got supplies.
สงสัยอาจจะต้องทิ้งอีกอะ
ผมไปไม่ จะถึงแล้วเนี่ยจะถึงแล้วเนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย
พอ100 กว่าเมตร
มีคาสามกระบอกเลยเดี๋ยวนี้
เนาะ
I got supplies.
โคตร
บนบ้านเหรอพี่
ครับอยู่บ้านครับ
ไทย M4 บอไทย M4 บอ
ไม่เห็นเลย
มี
เอาถ้ามากับผมก่อน
ตั้มอยู่ไหนกูตั้มอยู่นู่น
ไหนวะ อยู่ชั้นไหนพี่หมี
ชั้นสองครับชั้นสอง
พี่หมีอยู่ไหนพี่
ชั้นสองชั้นสอง
หมี ต่อไปชั้นสาม
Enemies ahead!
เออมีเออชั้นสามชั้นสาม
ชั้นสามแท้
มันมีสามชั้นนี่หว่า
ๆรอกันได้ เราก็โถ
ไปครับ
เย้
แล้วพี่โชคไหนอยู่ไหนพี่
อีกตรง ไอเอ
หืม
ทั้งหมดเลย
แม็กเออาร์เหรอ
ใช่
แม็กอาร์เอาครับยังไม่ได้ เราด้วยเราด้วย
ทั้งหมดเลย
เลย
โอ้
แม็กมีโดดเร็วยังชอบ
ใช้เอเคกับค้าก็พอ
ไอ้ดอกอยู่กับเราได้ไอ้ดอกแป๊บนึงพี่แป๊บนึง ดูดอกก่อน ลงไหนวะ
ตอนนี้พี่มองเห็นแต่ใต้ท้องรถว่ะเห็นแต่ล้อรถ
ใกล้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 ตั้มปั๊มก่อนนะ
แต่ล้อ
เดี๋ยวไปเอาไอ้ดอกก่อนนะ
ตาม เอากันนะ
ครับ
ดูแลตัวเองดีจ้ะ
ได้ได้ครับ
ไปไปมา
ดูแลตัวเอง
ไปไปมา
ดีๆนะ
ไปไปมาไม่ใช่อะไรหรอกเหลือตั้มอยู่คนเดียวเราตายกันหมดเนี่ย
อันแน่
ได้พี่
เอาจริง
เอานะพี่ พร้อมนะ อย่าไปเลยไปเลย ผมจะสมองให้
โอ้โห
ติ๊ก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 
โล่งว่ะ smoke ไป smoke ไป smoke ไป
ไปวางโดดใส่ผมนะพี่
เออ
อยู่นะครับไปเลยไปเลยไปเลย
เอาสิครับ เอาสิครับเอาสิครับ
มีอะไรเหลือไหมมีอะไรเหลือไหม
เอเคพี่
ไม่มีพี่
ฮะ ไม่มีไป
เอเค
ไม่ไปเร็ว
เอ้า
ไปไป
ไม่เข้าไม่เข้า
ผมมี อาพูดหกไหมเนี่ย
ร้อยนะ
ได้คูณสี่แล้ว
อยากได้อยู่ครับสโคปอยากได้
อาพูดหกไหม
เอาครับไปค่าหน่อย
ฮะ
เอาครับ
โอเคโอเคโอเค
ต้องหา กระสุนนั่นแหละ เพราะว่า100 นัดมีกระสุนเหลืออีก10 นาที สกู ครับ ครับ
อืมไรสัน อ่ะตั้ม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 
โดดผมเพิ่งเปลี่ยน
ตั้มได้ปอกยังปอกเก็บเสียง
ใครเจอกระสุนเขียวเก็บไว้ให้ด้วยนะครับ
เสียวได้200 แล้วตอนนี้
เดี๋ยววันนี้ครับ
ไปไปไป
ผมไม่เข้ามา
เออตั้มตั้มมีไอ้นี่ไหม
ไม่มีของนะไม่มีของ
มีกระเป๋าสองไหมครับแถวนี้
เขาสองผมเพิ่งเห็นครับอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ บ้านเนี้ยบ้านแถวเนี้ย
Enemies ahead!
ครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ บ้านไหนวะเออบ้านฝั่งนี้แหละ
นู่นเลยเหรอ
ครับผมทางนี้
อืม
ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ไปก่อน
แป๊บหาก่อน
ไม่เวลาถ้าจะกินแล้วมันเป็นภาพสั่นๆวะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
กดจอลงไปมันสั่นเลยนะ
แต่ภาพกระพริบอยู่นะตอนนี้
เป็นเลย
ภาพฉากหลังกระพริบอยู่
ว่าผม
บ้านซ้ายนะ
โอเคบ้านนี้ครับ โอเค
ทุกคน
รู้ว่า
โอ้โหยิงได้เยอะแม่งไม่ตายอีก ดูเชียวไหมครับ
มีครับมีครับข้างบนมี
มีเกาะสาม
เอ้ามี ทำไม
I got
มีหมวกสาม
พี่เก็บมาหมดเลยวะ
supplies.
ด้วยมีเกาะ
อ่า
มาเอาพี่มาเอากระเป๋า เอากระเป๋าวะ
เป่าได้แล้วครับ
เฉียวครับกระสุนเฉียวครับ
โชคเอาไป60ก็ได้โชค
นี่กระเป๋าสามเนี่ย กระเป๋าสามเลย
ครับ ตัวตัวตัว
ไหน
ตัวตัวอีกตัวอีกตัวอีกตัว
ไหนไหน ไหน
บอลบอลไหนไหนนี่ ไปแล้วไปแล้วเอาไอ้สัตว์วิ่งเร็วมากเลย วงมาฝั่งนี้มึงไปฝั่งโน้นอีบาย
โชคเอาศูนย์เขียวไหม
ครับ
บ้านนี้เราเข้ายัง
Enemies ahead! Enemies ahead!
ขอบคุณครับ พอแล้วนี่พอแล้ว
กระเป๋าสามมีคน
จะหาแม็กเพิ่มนะ
เอาอะไรพี่เอาอะไร
แม็ก40มีก็ไป40
แม็ก40
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่แม็ก40อยู่ผมแม็กเทพเลย
โอเคครับโอเคครับ
ขอหน่อยขอหน่อยมีไหมมีไหม
นี่มีตัวนึง นี่นะหนึ่งสองสาม
ไหน
ขอหน่อย
ปล่อยแล้ว
โอเคเก็บมา
ขอหน่อย
โอ้ยเรียบร้อยแล้วไม่เยอะหรอก
thank you thank you
ไปต่อไหมครับ เอาศพนั้นไปเอายัง
ไปครับไป เอาแล้ว
เอา
Enemies ahead!
นี่เราไล่ฟาร์มรอบวงใช่ไหม
ทำไมก็จะหมดแล้วนะ
โอ้โห โอ้โห น่าสนมันอ่ะ
มีน้ำมันไหมบ้านนี้มีน้ำมัน
สนนั่นล่ะ
ไหม
Enemies ahead!
หมดแล้วเก็บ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 หมดแล้วครับ
เอายังเอายัง
ไปไหนดี ไปนู่นไหมโกดังไหม
โอเคครับไปเลย
จะถึงไหมเนี่ย
ถึงอยู่พี่
มีตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ
รับซ้าย
จอข้างหน้าจอข้างนอกจอข้างนอกจอข้างนอกเลยไปจอข้างนอกเลย
อ้าวเรียบร้อย
ติดตรงตั้งแต่ไหนเลย
เรา
เยอะ
มาไกลได้แค่นี้ครับรถคันนี้
ไม่
ทำไมรถเคยตื้นหน่อยพี่
ใช่ โอ้โหกระตุกไอ้ห่า
หาไม่เพิ่มมาเดียวก็จบแล้วนะผม
พร้อมมากเลยใช่ไหมช่วงนี้
อันหนึ่ง ครับ ถูกละ
เพื่อ
เอาโชคช่วยพี่ยกรถลงจากไอ้ตรงนั้นหน่อย
ได้พี่ได้ แต่ผมจะเอาระเบิดไปตั้งแล้วก็ยิงระเบิด ไปตั้ง ไม่แรง
เอาวางถังน้ำมันไหม แล้วก็ยิงถังน้ำมัน
ใส่น้ำมันก็ยิงใส่น้ำมันไว้
แผน
ลองดู
อันนี้
เผื่อมันแรงเผื่อมันแรงกว่าระเบิด เผื่อมันหาย เร็วขนาดนั้นเลยพี่
โชคดูเลือดพี่ดิ ดูเลือดพี่
ยิงฝั่งไหนยิงฝั่งไหน
ดูเลือดพี่เลือดดู
เกือบหมดเกือบหมด พี่ก็ไปถอยออกมาหน่อย พี่ครับ ยิงฝั่งไหนพี่นั่งไหน
ในบ้านในบ้าน
แต่ยิงจากในเมืองอ่ะ
ในเมือง
Enemies ahead!
พันแผลวนไปครับจังหวะนี้
อืม
White Golden Ring White Golden Ring
ดีนะถังน้ำมันระเบิดเกาะไม่แตกหมวกไม่แตกก็ดีไปอย่างนะ
White Golden Ring
เราต้องไปหามันอ่ะพี่แล้วเอารถอ่ะ
รถตรงลงจอดมีไหม
มีรถสีชมพูจอดอยู่นะ น่าจะรถมันแหละ
รถลงจอด
มีถอยก่อน
ใครอยู่
พี่ถอยก่อนพี่ถอยก่อน
ส่วนใหญ่โดนระเบิดรถมันจะระเบิดไปด้วยอะ อ๋ออันนี้ภารกิจปล้นรถเหรอเจ
ใช่
เฮ้ยรถหายพี่
เฮ้ย
รถหายวะ
จริงดิ เอา
รถหายไปไหนไม่รู้
เออว่ะรถหายจริง
เอานู่น
ฮะ โอ้โห
ดูลงไปนู่นเลย
เฮ้ยแรงขนาด
พี่ดู
แรงขนาดนั้นเชียว
ทำไม ทำไมพวกเราเข้าไปเข้าวงไหมเข้าวงไหม
วิ่งครับวิ่งวิ่งครับ วิ่งไหม
โอ้ขับไม่ได้
เฮ้ยใครยิงวะ ตายอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
ยิงรถใช่ไหมเนี่ย
ไป แม่ง
ไอ้ตรงปราสาทเนี่ยปราสาทอะไรตรงเนี้ยเออโบสถ์ใหญ่ตรงเนี้ย อาจจะมีตัวแล้วเนี่ยเราไปบ้านนู้นไหมไปบ้านนู้นไหม
Enemies ahead!
ไปบ้านล่าง
เดี๋ยวไป
ไปบ้านล่างพี่ ไปบ้านล่าง
ไหน
การเกษตร
ทำไมเข้าเลย
ให้ไปขึ้นไป
ไปไหนดี วงไปทางนู้นอ่ะวงไปทางนี้ครับ
Enemies ahead! Enemies ahead!
ไปบ้านนั้นนะพี่บ้านนั้นแหละ
โอเคโอเค
ไป
จะโดนยิงไหมเนี่ยจังหวะนี้
ภารกิจวิ่งหนีตาย
เราอยู่ในวงดีแล้วมึงแก
ชอช้างชอช้างชอช้างวิ่งหนีครับซอโซ่ล่ามที
พี่ต้องรอผมนะเพราะว่าเราเป็นเชอเชอคู่กัน
<laughs> อ้าวโชค
โอ้
โชคมี sniper ไหมโชค คูณแปดคูณแปด
โอ้มาดิครับคาพอดีไหม
ตามบอกช้าไปอะ <laughs>
เอาเลย คูณหกมา
เอามาขอคุณผมไป
นี่นี่
ว้าว คุณหกอยู่นี่นะ พี่
I got supplies.
อ่ะ
I got supplies.
โอเคโอเค
ไปบ้านบนเขาไปบ้านบนเขาบ้านนี้เล่นยาก
ไปไป
มี13คนแล้ว
โอ้โหไก่แล้วมั้งแมตช์นี้ดูแล้ว
ไม่จะไก่รายวันรายสัปดาห์ รายตาอะไรนะเนี่ย
ไม่ใช่พูดจบไปหาเข้ามาในห้องนี้โดนพวกจริงนะที่เรียบร้อย <laughs> โอ้
ไป มาสถิติครับ เราจะไม่ตายที่นี่
วินเนอร์
โอ้มันยิงแช่กันเลย
มันก็ได้แฟนกันนะ
โอ้ขนาดไม่เล่นนานนะเนี่ย พาทีมนำไปแล้ว
ว้าว
เฮ้ย เอาแล้วไงล่ะ
เอ้ย
เอาไงล่ะ ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหมันก็แจ้งเตือนอยู่แบบ
<laughs> เออพี่ตั้มเราพี่ตั้ม
ไม่ได้ยิน
เอาละ กินน้ำหลุดอ่ะ
เอาก็มาเอาเด้อนี่เป็นงั้นแหละ เต็มแล้ว
เราจะโดนปล้นไหมเนี่ย
ไม่กลัวหรอกเหลือแค่13คนเอง
อุ้ยโอ้ตกใจตกใจพี่เจ โอ้โห ต้องวิ่งให้มันยิงเลยไหมล่ะ
ระเบิดมาปัญญาเกิดระวังนะครับ
ไปไม่รอดนะเดี๋ยวจับได้คนเนี้ย ไอ้ห่า
เออแบบนี้มกระเบิดไม่มีเลย
ระเบิดสอง
ดันเป็นระเบิด
อะไรเนี่ย
โอเรนเหรอ
ใส่ราคาจริง
โอเรนคา
เออสารเหลว
ไหน
ถ้าเรียนจริงรถก็ไม่มี
ไหนครับหลังคาไหนโอ้ขึ้นกำแพงได้ไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
นะครับ
เร็วนะพี่เร็วนะ
ป๊อป
1 2 3ขึ้นเลยนะ
ฮึบโอ้โหแม่งไม่ได้ว่ะไอ้หาย
พี่กระโดดใส่ประตูพี่ กระโดดใส่ประตูเล็งใส่ประตู
เอ้า
เล็งใส่ประตูพี่ พี่ต้องเล็งใส่ประตูไม่กระโดดจากกำแพงใส่ประตู
เหรอ
เออ ตรงแบบ ต้องตรงสิครับเออนะ
ฮึบ
ก็จะตายเพราะ
ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
โดนเล่นในเรา
ได้แล้วเว้ย
จาก AW ใช่ไหม AW ไหม
เอ MK14 ครับ
ซูซูกิ
โอ้
เอ้า
ไปแล้วล่ะ
พี่หมีระวังคานลงมาแล้วพี่
โอเค
ไม่เป็นนานนะ
เออพี่ก็ว่างั้นแล้วเดี๋ยวนะขอเปลี่ยนปืนแป๊บ ยังไม่เลิก
เราจะได้คานลงมานะ
ยังไม่ลงยังไม่ลง ลงก่อนเลย
ยังอีกยังอีก
ยังไม่ลง
ยังไม่จบอีกพี่
ยังไม่ลง
ไปบุบ้านหน้าแม่ อยู่ตรงนี้
อ้าวพี่ทิ้งคูณ4ไปแล้ววะ ไม่เป็นไรหรอกวงเล็กแล้ว
30,000ที่เหลือจะวิ่งเอนั่นไปน่ะ
ขึ้นก็ต้องขึ้น
พี่หมีขึ้น
Enemies ahead. Enemies ahead.
ขึ้นฝั่งผม
ไปหมู่บ้านหน้าไป
ต้องไปฝั่งผม
เราจะไปไหนดี
หมู่บ้านหน้าพี่บ้านหน้าเนี่ยบ้านหน้าเราเนี่ย
ซ้ายนะ เอ้ยขวาขวา
ออกขวาไป ผมว่าขวาต้องมีคนมาแน่เลยวะ
อาจจะมีคนอยู่แล้วก็ได้
เพราะคนที่เข้า
อาจจะมีคนอยู่แล้วก็ได้ตอนนี้
ใช่กูผิดแล้ว ไม่บักเห็นมากเหรอ
อย่าลืมว่าตัวยิงใส่กันขวามือยังมีนะ พี่
ใช่ตัวหลังเราอะ
ข้างข้าง
ยิงแล้วว่ะยิงแล้วว่ะ
ไปไป อ่ะกูว่าแล้วมันจะยิงกูสมองหน่อยพี่สมองหน่อยเร็ว ว่าแล้ว เมื่ออัดกูทั้ง
เดี๋ยววะ
พี่
ตรงไหนวะ
โชคนิ่งไว้โชคนิ่งไว้
มาถึงที่
smoke หน่อยเจเจ smoke หน่อย smoke นะอย่าระเบิดนะ <laughs> smoke
ใจเย็นนะพี่
ตามแผน
ผมคานไม่ทันนะพี่
โอเคเข้าบ้าน
มันจะลงมาแล้วเหรอผมว่า
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
ไอ้ลงหักไอ้ลง
อาร์ต ขอสามกูแจกปลอมเลยเนี่ย
สีฟิน
ป๊าบไปกันคือเยอะแท้วะ เอาไม่ไปกันจริงไหม
เอากี่ลูกก็ได้ครับ ยิงเพื่อความสนุกยิงเพื่อความบันเทิงครับ
รอบนี้กูยิงมึงคืนนะไอ้หนู
ลงมาลงมา ลงมาลงมา
ที่ไหนที่ไหน
ไม่รู้ว่าที่เสือ
ใต้เนินนะพี่
56
อยู่บนบ้านดีกว่ามั้ย พี่ว่าอยู่ในบ้าน work กว่าวะ อ้าววงอยู่กับเรา
โอ้โห หาเรื่องเลยครับ
ยังไงมันก็มาครับไอตัวบนเขาอะ
เพราะว่า
โอ้ย
เราต้องดักยิงมันนะพี่
โอ้ยบ้านหลังนี้เข้าท่าว่ะ หน้าต่างเยอะหน้าต่างเยอะหน้าต่างเยอะ
บ้านสูงไหมบ้านสูงไหม
สูงครับชั้นสองหน้าต่างเยอะ
เราจะอยู่ด้วยกันแหละ
หลัง
ใช่หน้าต่างหลายบาน
อยู่ด้วยกันเยอะไม่ได้อยู่ด้วยกันเยอะไม่ได้
หลังไหนวะ
ระเบิดมาปัญญาเกิด
ต้องแยกกันอยู่บ้าง
<laughs> ระเบิดมาปัญญาเกิดอีกแล้ว
เพราะ มัน มุมมองมันกว้างขึ้นไง
ใช่ใช่
อยู่ด้วยกันเยอะ
แต่ว่ามัน
ไงพี่เจ
ช่องมองมันเยอะไง ตั้มดูแลตัวเองด้วยนะ
พี่ตั้มน่าจะ
<laughs>
เดี๋ยวนะ
เอามาเอาเลยของเลย
มี AW ไหม
แบกกันนะ
พี่ยังไม่โซบี
ยังไม่จบเหลือ10 คนแล้วเหลือ10 คนแล้ว อย่าเพิ่งกระตุกดิ
ได้ใช้ไหม AWP
มีเกาะ363อักอยู่นะ
ไม่เอา
ต่อ3 หมวก3
ใช่
บวกสามเหลือเกาะสามเอามาละ
พี่ว่ามันมาแล้ววะ มันเตรียมขยับเข้ามาเนี่ยคิดว่านะ
สามไปแล้ว
นานไง
ต้องเล็กขนาดนี้ใช่ไหม
เสียงรถมาแล้วเสียงรถเสียงรถ
เอารถมาส่องผม
อยู่ใกล้ๆกันดีกว่าปะ เอามาอยู่ใกล้ๆตั้งมา กูจะโดนชุบคนหนึ่ง
รถมันจอดนอกวงนะ ไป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 
มันบวกกันแล้ว โอ้โหบนเนินมันไม่ลงมาเว้ยเฮ้ย บวกกันยับอ่ะ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเมื่อกี้มึงยิงกูใช่ไหม น็อกไปสิ สมน้ำหน้า ยิงแล้วหลบครับยิงแล้วหลบ
เหลือให้ซ้ำไหมเหลือให้ซ้ำไหม
ตามสูตร <laughs> ยิงแล้วหลบตามสูตร ชุบกันได้หลังกำแพง
Enemies ahead! Enemies ahead!
อ้าวขึ้นคิวเฉยเดี๋ยวขอบคุณ thank you
42 42
42 42ครับจังหวะนี้
โยกโยกโชคดำที่เดิมพี่โชคโชคอยู่ข้างกำแพงนะพี่ น้อง
ตั้มตรงตั้มมีตัวใช่ไหมตรงตั้มมีตัวใช่ไหมตั้ม
นี่เหรอ
น่าจะใช่
เออที่มีขับรถมันมีรถขับเข้ามาไง
มันมีรถมาจอดอ่ะ มัน
มีรถขับมาตรงซีกตั้มอ่ะ
มีรถมาจอด
ไป
หน้าตั้ม เนี่ยน่าเป็นบ้าน
หาดูอยู่มองไม่เห็น
หลังนี้หรือเปล่าเนี่ยหลังเนี้ย
Enemies ahead! Enemies ahead!
มันมี airdrop ใกล้ๆเนี่ย
เจ๋ว
อ้าว
สวย
โอ้ไก่แน่เลยวะ
ไปแล้ว ตรงไหนตรงไหนมาดิ
บนเนินเหรอเจ
ที่เดิมใช่ที่พี่น็อกอ่ะ
สองตัวปะ
Enemies ahead!
ได้สองตัวเลย
โอเค อยู่ทางนู้นหมดครับอยู่ทางนู้นหมด
เอา แล้วก็ เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดครับ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไป
โอ้วงอยู่กับเราด้วยไก่แน่นอนว่ะจังหวะนี้ ไก่แน่นอนครับ
เปลี่ยนที่ ไปพี่ตั้มเปลี่ยนที่นะ เราเปลี่ยนที่เล่นตามเลย
เจมาร์คให้หน่อยอยู่ตรงไหน
เจอควันไฟแล้วนี่หว่า
Enemies ahead! Enemies ahead!
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
smoke แล้วมัน smoke แล้ว
ตอน10 กิโลโอ้โห
นี่แหละโอ้โห สุดยอดแหละหลังกำแพงเนี่ยแจ๋ว
เนี่ยกาแฟผมสุดยอดไปเลย
เออเนี่ย
ยิงกูใช่ไหมมึงยิงกูใช่ไหมเมื่อกี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันอ้อมมันอ้อมเจ๊
อ้อมซ้ายอ้อมซ้าย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โชว์ตรงโชว์โชว์โชว์ตามนี้
เนี่ยนะเดินไอ้ก็ป่านี่ลง
ตามเราโชคแล้ว
ลงง่ายๆนะที่บอกให้
โอ้มันอ้อมซิกนู้นเลยว่ะ
อัดดันเลย
โอ้มันอ้อมไปบ้านนู้นเลยว่ะ
นี่มันจอดนี่มันจอดนี่
มาตามเทตูดมา
ระวังระวังเจ๊ระวัง
ตามหลังกำแพงตามหลังกำแพงลง
เจ๊ระวัง โอ้ขึ้นชั้นสองดีกว่าเว้ย
ปาพีตีกู
โอเคตกกำแพงนั่นไง อุ้ยสัตว์เอ้ยไม่ใช่
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ย
อยู่บ้านนี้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 
มาหน่อยมาหน่อย
ยิง
Enemies ahead!
สองตัวสองตัว
โอเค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 ไปไป
พอหม้อหน่อย
มันไปที่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยวงอยู่กับเรานี่ว่า
บ้านไหนตั้ม บ้านไหนนะบ้านไหน บ้านไหนนะ
บ้านอีกบ้านอีก
วงอยู่กับเราวงอยู่กับเรา
โอเคโอเค
หรืออยู่กับมันวะ อยู่กับเราดิ
มา
ดัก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 ครับดักอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป วงบีบแล้ว
โอ้ยน็อก
แจ๋ว
อะไรอีกนั่นเนี่ย
สุดยอด ชุบตั้มก่อนชุบตั้มก่อนชุบตั้มก่อน
ต้องชุบไหมต้องชุบไหมเนี่ย
ชุบเดี๋ยวไม่ชุบไม่ขึ้นนะ
<laughs>
เอ้ย
ชุบไหมต้องชุบไหม
อะไรวะ
ต้องชุบไหม
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่อะไร
อะไรวะ
ฮะอยู่ไหนอยู่ไหน
ตามสเต็ปน็อกตลอดทุกงานนะ
ไหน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 
ในบ้านด้วย
เอา
ตั้มอยู่ไหนอะ
ในบ้านในบ้าน
ยังชุบไม่ได้เลือดลดนี่อยู่นี่อยู่ข้างนอกบ้านแล้วเนี่ย
ไหน ไม่เห็น โชคไปดิโชคบังคับง่ายๆ
เนี่ย
เออไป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 
ไม่ทันแล้วชุบมาไม่ดีกว่า
10 วิไม่ทันหรอไม่ทันหรอ
โอ
โอ้ไม่ได้เต้นกับเขาเลยรอบนี้
้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเคหัวเราะสักทีแล้วกันนะหัวเราะไม่ทันวะ
อะไรเนี่ย
นั่งทำอะไรกันสองคน
ทำเยอะแบบนี้
นั่งทำอะไรกันสองคน
นอน
เฮ้ย ฟ้าแบบนี้0 คิวอ่ะ